ตี้แป๋มวัดดวงปะทะตี้ดรีมบู
พอก่อนพี่พอก่อนผมเรียกเลยนะผมเรียกเลยนะผมเรียกเลยนะ
ซ้าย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 
พี่โคไม่พี่โคไม่พี่โคไม่
สายมาสายมาสายมา
มีคนมา
กี่ตัวกี่ตัวคุยคุย
เดี๋ยวผมไปช่วยจีจี้เดี๋ยวผมไปช่วย
น้ำมันน้ำมันหลบดินี่ไงนี่ไง
ไปไปไปเล่นหลังไอ้ดอกดีกว่าพี่
เจ็บเจ็บตาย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 
ต้องเกิดแล้ว ดาวหนึ่ง
อันในแม่งจอบ
เฮียมันมีสไนซ้ำซ้ำเลยก็ได้พี่
แล้วแบบว่าโดนโดนแล้วยิงสวนเข้าไปผมวายวอลใส่รถไปทีนึงครับผมแต่วงเนี่ยผมนะอยู่ขอบวงเลยถ้าวงบีบเขาจะรอดยากแล้วชาร์จพลังไปทีนึงปังโอ้โหดูการ์ตูนเยอะไปเราสองคนน่ะ
ดราก้อนบอล
อ่าลา
ว้ายเราจะไปไหนไม่ไป
ต้องรีบวิ่งเลยวิ่งเลยหนึ่งคนครบหนึ่งคนวิ่งโอ้ไม่รอดโอ้โหแม่ง
สีแก๊สเจาะสีแก๊สเจาะโอ้ยสามตัวสามตัว
เป็นไง
แป๋มวัดดวงปะทะแรมโบ้
วันนี้นะครับผมไอ้แป๋มวัดดวงก็จะไปลงลีกสตรีมเมอร์สุดดังสุดตึงกันนะครับผมจะบอกเลยว่าคนอื่นเนี่ยมาเพราะว่าดังล้วนๆนะครับแต่พี่อะมาลงแข่งได้เนี่ยเพราะว่าฝีมือล้วนๆเลยนะน้องๆเชียร์ทีมไหนก็ฝากส่งกำลังใจเชียร์แป๋มวัดดวงด้วยนะครับผมเอออย่าลืมเชียร์ทีมพี่นะครับ
A few moments later.
ไปวะ
ไปเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้สองตี
เล่นเลยเล่นดิ
เล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลยกูว่ากูตีแรกแล้วเล่นเลย
เอาเอาเอาเลยใช่ไหม
โอ้โหใครพาลงวะเนี่ย
จริงพี่จริงเนี่ยพี่แปมหลังหลังก็มีคนเรียกไอ้ดอกพี่
พี่ว่าเราได้ชนแล้วล่ะน้องนี่
ข้างหน้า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 
นี่ไงเจอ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 ครับใจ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 
มันบุกกันอยู่พี่แจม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 
มันมีรถมีรถมีรถด้วยนะประเด็นนะ
มันมีรถว่ะมันมีรถมันเป็นประเด็น
โอ้โหซิ่งเลยซิ่งเลยมันซิ่งเลยจอดมามันจอดมานั่นมันจอดมานั่นมันลงมานั่นน่ะ
ถ้าเกิดมัน
เฮ้ยมันลงมันลงมันลง
จากวงนะพี่
รอบหนึ่ง
ซ้ายมีตัวซ้ายมีตัวซ้ายมีตัวพี่เดี๋ยวผมจะซ้ายให้
รอบสอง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 
มาเล่นซ้ายหน่อยพี่
สวยสวยสวย
แต่หมด
บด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 
ตี้แป๋มวัดดวงปะทะตี้ดรีมบู
พอก่อนพี่พอก่อนผมเรียกเลยนะผมเรียกเลยนะผมเรียกเลยนะ
ซ้าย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 
พี่โคไม่พี่โคไม่พี่โคไม่
สายมาสายมาสายมา
มีคนมา
กี่ตัวกี่ตัวคุยคุย
เดี๋ยวผมไปช่วยจีจี้เดี๋ยวผมไปช่วย
น้ำมันน้ำมันหลบดินี่ไงนี่ไง
ไปไปไปเล่นหลังไอ้ดอกดีกว่าพี่
เจ็บเจ็บตาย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 สายตาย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 น้อง
สายตายสายตายเกือบตายเกือบตายสายน่ะ
ผมผม
รัว
เรียกให้
เมื่อกี้มันตายวงนะพี่มันตายวงนะ
ผมเรียกโดนแล้วผมเรียกโดนแล้วผมเรียกโดนแล้ว
เฮ้ย
อ๋อเอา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 
มีคนเข้าข้างมีคนเข้าข้าง
พี่พี่คุยติดหัวแล้วพี่พี่แปมขวามาขวามา
มีคนเข้าข้าง
พี่คุยขวามา
เรียบร้อยดีบัว
ขวามาพี่คุยขวาดันแล้วพี่ขวามันดันมาแล้วพี่
ขวากับซ้ายเลยสองทางเลย
โอ้เมื่อกี้ผม
พี่แปมพี่พี่
<laughs>
โอ้ ผมก็ไม่ได้แบบตีนี่แหละโทษนะเออชุดนี้เลย
เหลือแล้วครับผมแค่สี่ทีมนะครับผม ดีมบูเหลือเล่นสองคนนะผมแล้วงัดจังหวะนี้งัดตี้ของแป๋มวัดดวงครับ เอาแล้วผมสองต่อสี่นะครับผมนะเข้ามาจังหวะนี้บอกเลยว่าสองต่อสี่ครับก็ไม่หวั่นครับแล้วเดินงัดไม่พักนะครับผมนะผู้เล่นเสียเปรียบแต่เข้ามาแต่ทำให้ได้เปรียบขึ้นมาครับ แล้ววัดดวงเลยผู้เล่นสองคนเลยครับผมเป็นทางด้านของคาคอยนะผมที่เขาเล่นนะครับผมน้องแป๋มครับ โอ้โหบอกตรงคนพากก็พากไม่ทันเหมือนกันครับผมทางด้านขวาก็ขึ้นมาด้านของบอสเธอครับแล้วไม่ให้พักเลยผมมือที่สามมือที่สี่มากันหมดครับตอนนี้ ทีมน้องกาย อาร์ พี ผมรอให้เขายิงกันผมสังเกตนะผมอยู่ขอบคนเดียวครับไม่สนใจใครเรียบร้อยครับผมน้องแป๋มวัดดวงออกจากเกมไปแล้วนะครับผมนะเหลือแค่สามทีมแล้วนะครับผม
อู้เกมนี้วัดดวงแม่งตีแตกว่าเกมเนี่ย
ไม่บีมามีคนนะปั๊มบีมามีคนแล้วมันจะขึ้นมาตรงนั้น
ได้น้องบูมานะน้องเอาไงเอาไงไปเลยไหมไปเลยไหมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยไปเลย ขับเลยขับเลย
ออกซ้ายนะออกซ้ายนะออกซ้ายนะ
ไปดิ
ไม่
ล่าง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 หรือไงล่างหรือไง
ตรงไปเลยพี่ตรงไปเลยตรงไปเลยผมว่าบีมา
เลย
บีมากำลังขึ้นผมว่านะ
ไปแล้วครับผมแบบวัดดวงอะแสดงหนังฟาสสิบฟาสสิบ
พี่พี่แปมพี่แปมไปเล่นขวาก็ได้พี่
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขวาขวา
ล่างไหมล่างไหมลงไหมลงไหม
ไม่ได้พี่ล่างมีตัวล่างมีตัวแรกเดียว
นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าเราจะไปไหนได้ไปไอ้บอไอ้บอ
ไม่ตั้งไม่ติดตั้งไม่ติดวัตฟักตั้งติดรถพี่
มันเจาะมันเจาะ
มาดิมาดิมาดิใครมาใครมา
เออ นี่ไงนี่ไง ไงล่ะไงอ่ะไปไปทางไหน
ดราก้อนบอล
อ่าล้าง
กูว่าเราจะไปไหนได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมาดิ
ลงข้างหลังลงข้างหลังต้องลงข้างหลังว่ะแบบ โอ้มีตี้มีตี้ข้างล่างด้วย
มียังเงื้อข้างล่างกับมีวะ
เออข้างล่าง นี่แน่นี่แน่เอาดิเอาดิเอาดิเจอ
มาดิมาดิเดี๋ยวจะเต็มกลับมาเราเรา
มา
ดิ
เอาขวาขึ้นเอาขวาขึ้นดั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 นเข้าหน้าแล้วค่อยๆออกขวาพี่
เดี๋ยวลืมก็บอกให้ไม่เอาเขาวงนี้นิดเดียวนี่วงนิดเดียวนี่เขาวงดิ
วงไหนวงไหน โอ้
แค่ขับรถลน อยากรอขับรถลน
เหมือนจะเห็นแล้วแบบวัดดวงและโดนคอไปจังหวะนี้ ที เคจะปล่อยไหม ที เคจะจะเก็บออกจากเกมหรือเปล่าแล้วนั่งลูกกลางให้ออกมาครับผมนะแป๋มวัดดวงบอกพี่ผมเล่นยากเลยครับผมแป๋มวัดดวงโดนยิงอยู่ครับแล้วแป๋มวัดดวงโดนอยู่แล้วยิงสวนเข้าไปผมวายวอลใส่รถไปทีนึงครับผมแต่วงเนี้ยผมนะอยู่ขอบวงเลยถ้าวงบีบเขาจะรอดยากแล้วชาร์จพลังไปทีนึงปังโอ้โหดูการ์ตูนเยอะไปเราสองคนน่ะ
ดราก้อนบอล
ฮ่าล้าง
กูว่าเราจะไปไหนได้ไป
เรียบร้อยในที่สุดก็ไม่รอดนะครับผมทุกคนไม่รอดจริงๆครับ เขาพยายามเต็มที่แล้วนะครับผมนะ
กูกระเป๋ามันโคตรบังจอตรงๆเลย
กระเป๋าน่ะมันบังจอแต่ถ้าเธอส่งสายตามามันบังใจ
เบย
อะเบยอะเบยเบย
นี่มันที่ซิวซิว
เอาไปเลยสิบแปะนะเนี่ยสดๆย่าเออ
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เออเห็นไหมเห็นไหม
เออแม่แม่แม่มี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 ป๊อปเจอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตีเสร็จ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 เลี้ยงบอลคุย
พี่แปมพี่แปม
เดี๋ยวนะไอ้เดี๋ยว
ยิงรถก่อน
เจ็บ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 
พี่ยิงรถก่อนยิงรถก่อน
รถพังรถพังรถพังนั่นอุ้ยไม่พังว่ะรถควันอู้เมื่อกี้เกือบตายแล้วน่ะ
มันก็สไนเหมือนกันพี่มันก็สไนเหมือนกัน
เฮ้ยพี่ตัวบนป้อมมันทิ้งเพื่อนไปบนป้อม
เจ็บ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 มันเจ็บหนึ่งมันเจ็บหนึ่ง
ชูเข้ากำแพงก็ได้พี่โจใช่พี่
ไม่ไม่พี่ไม่มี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 
ไงกระลาลังเจ็บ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 ลบลอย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  อะไรเห็นมากกว่าเห็นมากกว่า
ดันลงขวาพี่ ผัดกันนั้นผัดกันนั้น
เฮ้ยผัดกันนั้นดิ
จอยบอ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 ไอ้บอขาวนี่ จอยอีกจอยอีกเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตายแล้วเนี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนั่นน่ะ
พี่โจตั้งบอลหน่อยพี่พี่โจตั้งพี่โจตั้งบอลหน่อยพี่
ไม่มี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 มีแต่โคโน่
โอ้ ต้องรีบวิ่งเลยวิ่งเลยหนึ่งคนครบหนึ่งคนวิ่ง โอ้ไม่รอดโอ้โหแม่ง
เฮ้ยตัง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  โอ้โห
โอ้
นั่นต่อพี่นั่นต่อ
สับยังมัน
ว้า
ทันทันพี่โจชุบทันพี่
ได้ปะจุดได้ปะอู้อยู่วงมันนั่น
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ตายตายหมอกตายหมอกตายหมอกคู่ตายหมอกคู่
ไอ้วก ตาย วัดดวงตายหมอ โอ้ my god
ตอนนั้นแบบวัดดวงผมเรียกเข้ามาด้านบนนะผมด้านของทีมของอาบ็อกสกินนะผมนะ
เฮ้ย สีแคทเจาะสีแคทเจาะโอ้ยสามตัวสามตัว สวยได้หนึ่ง
เขาเข้ามาอยู่ในวงได้อยู่นะสองคนที่แบบไม่น่ารอดต้นเกมผมแล้วสับโอ้โหสับอะไรไปสับอะไรไปสับสับสับวันนี้สับสับยิงยิงไปสับเจาะเจาะเข้าไปผมซียูซียูยิงซียูยิงซียูยิงเจาะไปอีกหนึ่งครับ แล้วยังไงที่ผมนะบอกกันแล้วก็แล้วแปลว่าโดนชีวิตไปแล้วผมนะ
เป็นไง
แป๋มวัดดวงปะทะแรมโบ้